บางครั้งการเข้าตีก็ต้องอาศัยหน่วยสนับสนุนและนี่คือ M 700เป็นสไนเปอร์ไรเฟลใส่กล้องจับความร้อนในเดลต้าฟอสจะเป็นยังไงมาดูคลิปฝ่ากสปอนเซอร์ร้านเติมโค้ดเจมด้วยนะครับ This sector will be ours. เอาละถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ